วันนี้แม่ฝนมาเสนอเมนูส้มตำหน่อไม้คายใส่ปลากรอบค่ะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มแรกแม่ฝนก็จะเอาพริกแห้งใส่ลงไปตำก่อนเลยค่ะ ใส่สัก 5 เม็ดพอค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วตำพริกแหลกแล้วแม่ฝนก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่หน่อไม้คายลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้คาย เสร็จแล้วแม่ฝนก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว น้ำมะนาว น้ำตาลทรายค่ะ แล้วแต่ตามชอบนะคะทุกคน จากนั้นแม่ฝนก็จะใส่ปลากรอบลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องตำนะคะทุกคน เดี๋ยวปลากรอบของเราจะเละค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่ส้มตำหน่อไม้คายของเราค่ะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมาก ปลากรอบเป็นชิ้นๆเลยค่ะ มะเขือเทศเป็นตอนๆเลยค่ะ หน่อไม้เป็นแท่งๆเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พร้อมผักแอ้มใบยี่ตู่จ้า มากินด้วยกันเลยจ้า เดี๋ยวแม่ฝนจะไปกินแล้วนะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย